ไปต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดพิจารณาจากทั้งฝน แล้วก็ความคาดการณ์ที่ยังจะมีฝนเนี่ยจุดที่น่าเป็นห่วงยังมีอยู่นะครับก็คือที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่นั่นน้ำสูงเกือบ 3 เมตรนะครับต้องมีการเร่งอพยพชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับนี่เป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับของพื้นที่หมู่ที่ 1บ้านเลเบงตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับซึ่งถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างเลย มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า 28 ครัวเรือน โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำริมคลอง ระดับน้ำท่วมสูงเกือบ 3 เมตรนะครับคาดว่าหากมีฝนตกอยู่แบบนี้ต้องใช้เวลาประมาณ 7 วันกว่าน้ำจะลดระดับแล้วเข้าสู่ภาวะปกติ เบื้องต้นตอนนี้นะครับได้เร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่แล้ว แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่บ้านเนี่ยเป็น 2 ชั้น ก็ยังคงอยู่ภายในบ้านเพื่อรอดูสถานการณ์ ถ้าเกิดเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็พร้อมที่จะอพยพทันที โดยทางเทศบาลตำบลท่าพระยาได้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่โรงเรียนสะบ้าย้อยห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 1 กิโลเมตร ที่นั่นเนี่ยสามารถรองรับคนได้นะครับประมาณ 300 คนเลยครับ ชาวบ้านเนี่ยบอกกับทีมข่าว NBT นะครับบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 4 แล้ว เนื่องจากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซากจึงเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์โดยไม่ได้ซื้อของใช้ที่ขนย้ายลำบากและเตรียมกล่องหรือว่าตู้พลาสติกเพื่อเตรียมขนย้ายอยู่เสมอด้วย อีกหนึ่งจุดที่วิกฤตเลยนะครับก็คือที่ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลาเนื่องจากว่าน้ำจากคลองจำไหลได้ กัดเซาะถนนเส้นรอยต่ออำเภอเมืองกับอำเภอหาดใหญ่จนขาดไปเกือบครึ่งเลนแบบนี้เลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้มีการนำเอาเสาซีเมนต์มาวางกั้นไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และล่าสุดทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยได้ลงมาตรวจสอบเพื่อที่จะดำเนินการซ่อมแซมต่อไปแล้วด้วยครับ
ขณะที่หลายครัวเรือนก็เดือดร้อนหนักจากน้ำที่ท่วมขังนะคะหนึ่งในผู้ประสบภัยเนี่ยเล่าว่าน้ำมาเร็วแล้วก็เชี่ยวมาก คือมาเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านจนตั้งตัวไม่ทันค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะต้องรีบพาแม่ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยก็เลยจำใจต้องทิ้งข้าวของเอาคนให้ปลอดภัยก่อน ครั้งนี้ถือว่าเสียหายหนัก แม้แต่ชุดนักเรียนของเด็กๆก็ลอยหายไปกับน้ำค่ะส่วนบริเวณตลาดนัดทุ่งหวังระดับน้ำเนี่ยเริ่มลดลง เหลือเพียงน้ำขังที่รอการระบาย แต่ว่ายังปิดเส้นทางนะคะ ยังไม่ให้รถผ่านเพื่อป้องกันน้ำมากระแทกแล้วเดี๋ยวจะไปกระทบบ้านที่อยู่บริเวณนั้นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนักสุดในรอบ 10 ปีค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่จังหวัดสงขลานะครับ